ค่ะท่านผู้ชมค่ะเรามาถึงเบรกที่2ของรายการ111องศานะคะเมื่อสักครู่นี้เราทิ้งท้ายเรื่องอำนาจรัฐบาลรักษาการ
รักษาการครับ
ครับ
คือ1ห้ามแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการใดๆทั้งสิ้น
อ่า ครับ
ครับ
2ห้ามอนุมัติโครงการ
ครับ
ครับ
ที่มีผลต่อเนื่องไปถึงรัฐบาลชุดต่อไป
ใช่
ครับ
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 3ห้ามใช้งบ ประมาณสำรองหรือฉุกเฉิน
อ่า
ครับ
ครับ
4ห้ามใช้บุคลากรในการเลือกตั้ง
ครับ
คือต้องเป็นกลางทางการเมือง
ครับ
ค่ะต้องใช้โอ้ยชั่วโมงนี้จะหาคนเป็นกลางได้อย่างไร
อันนี้ ครับ การเป็นกลางยากยาก
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ไม่เวลามันก็จำกัดนะคุณจริยา
เดี๋ย ว ค่ะ
อ่า
เวลาเนี่ยที่เขาบอกมาเนี่ยมันเวลามันก็มีแค่45 วันอยู่แล้ว
ค่ะ
สายยุบสภาถูกไหมครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับไปชมคลิป
ไปดูคลิป
ในคลิปตำรวจเนาะ
ของตำรวจที่ไปช่วยนักศึกษา
ช่วยประชาชนในรามนะในราม
ในรามคำแหงค่ะ
อ่าครับผม
นี่ครับ
อยู่ที่ซุ้มสุรเส ตอนนั้น ตอนเช้า ก็ยิงปืน
แล้วทำไมต้องมาขัดขวางการช่วยเหลือน้องๆต้องบอกน้องๆนักศึกษารามเลยว่ามีคนขัดขวางไม่ให้ตำรวจเข้าไปช่วยน้องๆอันนี้ภาพข้อเท็จจริงเนี่ยพยานหลักฐานมีเดี๋ยว พวกไหนเดี๋ยวต้องไปช่วยกันสืบว่าทำไมต้องถึงต้องการอย่างนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ผมไม่สามารถไปช่วยได้ตอนนั้นผมนัดกับอาจารย์วุฒิศักดิ์ไว้ 10:30 น.นะครับ พอไปไม่ได้เสร็จผมก็ปรึกษาทำยังไงดี น้องก็อยู่ในนั้นต้อง 2,000 กว่าเกือบ 3,000 สงสารน้องรับรายงานเขาเล่าให้ฟังว่าขณะนั้นเนี่ยทางเราเนี่ยทราบเหตุการณ์ดีเพราะจริงๆเรามีตำรวจสายสืบอยู่ในนั้นคอยดูแลน้องๆอยู่รับรายงานว่าน้องๆเดือดร้อนมากข้าวก็ไม่ได้กิน พันเอกทรงวิทย์หนุนภักดีก็โทรมาหาผมว่าได้รับการประสานจากรับคำสั่งจากผู้บัญชาแล้วว่าเดี๋ยวจะส่งกำลังมาช่วยนะครับผมก็รับการประสาน แต่ระหว่างนั้นเนี่ยผมก็บอกว่าถ้าตำรวจทำอะไรได้ให้ช่วยให้ทำไปก่อนทางผู้กองเรวัตเนี่ยก็สามารถนำนักศึกษาออกได้ประมาณ 2,000 ก็เริ่มออกตั้งแต่เที่ยงจนกระทั่งเสร็จประมาณบ่าย 3นะครับหลังจากนั้นก็เหลือนักศึกษาค้างอยู่ประมาณ300นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแต่ทำไมกระแสโซเชียลมีเดียจึงโจมตีว่าตำรวจไม่ทำงานไม่ช่วย นักศึกษาเนี่ย
ที่พี่มาช่วยนะครับให้นักศึกษาออกมาจากในรามนะครับ
มันครับเท่านั้น
ขอบคุณมากครับ
ผมผู้กองเรวัตนะครับ ได้ปีนกำแพงกับเพื่อนชื่อเชษฐ์คนเนี้ย เข้ารามประมาณ8 โมงเช้า เพื่อไปดูน้องนักศึกษา โดยผมได้รับคำสั่งจากผู้การสี่ผู้กำกับสน.หัวหมาก และก็รองชูทะเรศ
เดี๋ยว
อ่า
นี่
โอ
ครับ
ก็
เคไม่เป็นไรโอเค
ผมครับไม่เป็นไร
คือ
อ่า
เดี๋ยวค่อยต่อมา
ตำรวจที่ออกมาชี้แจงให้ประชาชนทราบนะคะว่า
อืม
ตำรวจนอกเครื่องแบบต้องไปนอกเครื่องแบบนะ
ใช่
ครับ
ถ้าไปในเครื่องแบบไม่ได้เลย
อ่า อ่า
ครับ
ฮะ
เพ
ฮะ
ราะว่าเขาไม่ยอมรับไงเขาคิดว่าตำรวจเนี่ยเป็นพวกเสื้อแดง
ฮะ
ครับ
ฮะ
เขาอยากจะได้ทหาร
จริงๆแล้วตำรวจเขาทำเรื่องถูกต้อง
ครับ
อืม
ถูกต้องครับ
ครับ
ฮะ
แต่ว่าคนพยายามจะผลักดันให้เหตุการณ์เนี่ยว่าตำรวจเนี่ยมาทำร้ายประชาชนใช่
ตำรวจอ่า
ใช่
ไหมนักศึกษา
ค่ะ ฮะ
ก็เลยต้องมีฮีโร่ขึ้นมาหนึ่งคน
ครับผม
อ่า
ใช่ไหมครับก็คือพันเอกอะไรนะพันเอก
ครับ พันตำรวจเอก
พันเอกทหารนะที่นามสกุลหนุนภักดีครับ
อ๋อทหาร
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมครับก็จะ
ครับ
ครับผม
มีเดี๋ยวผมเนี่ยพันเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนะครับนี่ครับรอ1011
อืม
ครับ
อืม
ใช่ไหมเข้ามานี่เวลาข่าวใน โซเชียลนะครับมันก็จะบอกว่าทหารมาช่วยแต่
โอ้โห
อืม
โดยที่ไม่ได้บอกว่ามีทหารตำรวจเนี่ยเขาเข้าไป
เขาถึงก่อนอยู่แล้วใช่
แทรกซึมอยู่ในนั้นแล้วไงแต่ว่าข่าวออกมา
เอาสักคนเดียว
ครับ
เล่นนะคนเดียว
โอ้เป็นพระเอก
ใช่ไหมครับนี่
ครับ
คนเดียว
ใช่ไหมครับเนี่ยทำให้เกิดเหตุการณ์คนไม่เข้าใจก็เลยมาด่าตำรวจว่าทำไม
แล้วก็
อืม
ปล่อยให้มีการ
อ่ะ
ตีกันหรือไม่ช่วย
อ๋อเขาบอกว่าโทรไปแจ้งตำรวจแล้วตำรวจไม่ได้
ประมาณนั้น นะฮะ
ไม่มา
รับความร่วมมือจากตำรวจ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วตำรวจเนี่ยเขามีหน่วยแทรกซึมอยู่ในนั้นแล้ว
ใช่ครับ
เขาปฏิบัติหน้าที่ของเขาอยู่แล้วไงครับแต่นี้ว่า
อืม
คนเราเวลาสมมติไปทำความผิดไว้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะกลัวและแกนนำที่อยู่ข้างในนั้นน่ะก็พยายามสร้างสถานการณ์ไม่
อืม
ค่ะ
ให้แบบนักศึกษาออกเพราะออกมาเดี๋ยวอาจจะไปใส่สถานการณ์ว่าคนเสื้อแดงน่ะดักตีหรือจะดักฆ่าพวกเรา
อ่า ครับ
จะไปอย่าออกมา
ค่ะ ค่ะ
มันก็สร้างทำให้เกิดความกลัวเกิดความตึงเครียดพอเปิดความตึงเครียดแต่คนที่อยู่ในนั้นก็อาหารก็ไม่มีอะไรก็มีก็เลยเกิดการนั่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาฮะก็เลยทหารก็เลยเข้าไปช่วย
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
และที่สำคัญนะครับนิดนึงคือพอเราไปช่วยปุ๊บเนี่ยทั้งตำรวจทั้งทหารไปช่วยปุ๊บเนี่ย
อืม
คนที่เสนอหน้าคือใครครับ หม่อมสุขุมพันธ์บริพัตร
อ่าฮะ
อืม
ผู้ว่ากทมคุณออกมาทำไม
ครับ
อืม
ตอนที่เรายิงกันแทบเป็นแทบตายคุณไม่ออกมาแต่พอที่จะช่วยนักศึกษารามไปวัดพระรามเก้าเนี่ย
ครับ
อืม
เสนอหน้าทันทีเลยว่ามาทันทีเลย
ครับ
อืม
แล้วในไลน์เนี่ยที่ผมมีโหผมไม่มีไลน์มาเขาพูดเลยว่า
พอดีมันมีผมก็เจอที่ว่าไอ้หัวหน้าอะไรนะครับเทศกิจใช่ไหมที่ว่ารับไอ้มือปืนเนี่ย sniper มาเนี่ย
ครับครับ ใช่ครับ
อืม
ครับ
ผมเห็นต้องมีรูปลงพอดีผมไม่เอามา
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งแสดงว่ามีส่วนรู้เห็นกันหมดเลยเนี่ยพวกเนี้ยเจตนา
คือ เขาจัดฉากเป็นขั้นเป็นตอนว่าทหารออกมาปุ๊บผู้ว่าออกมาเพื่อจะเลื่อนดึงคะแนนถามว่าผมว่าคะแนนในกรุงเทพท่านก็ไม่ใช่ดีเท่าไหร่
อืม
ครับ
นะครับต้องพูดอย่างนี้เลย
อืม
ไปแค่ชั่วโมงเดียว
โอ้โห นี่
แล้วก็กลับบ้าน
ยังทำการเมืองในเหตุการณ์แบบนี้อีก
ถูกต้องครับ
โอ้โหครับหวังผลครับ
โอ้โห เขาเก่งมากเลยนะ
ครับ
คือเขาพยายาม
ทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องการเมืองได้จริงๆเลย
คือ กี่ปีก็เหมือนเดิม
ครับผม
ครับ
ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับไม่เคย
โอ้ คุณยังอยากได้คะแนนเสียงจากเหตุการณ์แบบนี้นะ
เออ
เนี่ย
คือ พรรคเนี้ยนะฮะไม่เคยสร้างสรรค์ให้กับพี่น้องประชาชนเลยคือคอยป่วนอยู่ตลอดเวลาตลอดการเมือง
ค่ะ
20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะคือพยายามทำลาย
ค่ะ
ระบอบการเลือกตั้งพอคนอย่างที่ผมบอกตะกี้นะฮะการเลือกตั้งเนี่ยพอตัวเองแพ้ก็คือปั่นป่วนให้พรรคเขาไม่สามารถรัฐบาลนี้ไม่สามารถจะอยู่ได้
ค่ะ จริงๆที่เขาเรียกมวลชนมาได้เนี่ยมีอย่างเดียวเลยที่สำคัญเลยคือ
ครับผม คือ
เขาบอกเลยว่าอีกฝั่งหมายถึงฝั่งพวกเราเนี่ยไม่
เออ
ครับ
เคารพสถาบัน
ครับ
เออ
แต่จริงๆพวกเราถูกร้องขอนะคะว่าไม่
เออ
ให้เอาสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้อง
มาสถาบันมาใช่ครับ
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วเราก็เป็นคนเป็นเด็กดีอ่ะเป็นกู๊ด
อ่า
ครับ
บอย
ครับ
คือในเมื่อเขาไม่ให้เราเอาสถาบันมาเกี่ยวข้องเราก็ไม่
อ่า
ครับ
เอาแต่พวกเขานี่นำมาหน้ามาเลย
อ่า
ครับ
นะ
เขาเรียกว่าโหน
แล้วบอกว่าแบบอะไรนะรักพระเจ้าอยู่หัวและพยายามไปพูดใส่ความว่าคนเสื้อแดงเนี่ยจะล้มเจ้าซึ่ง
ค่ะ
อ่า
ครับ
กระทั่งนี่คนเสื้อแดงเนี่ย
อ่า
เราก็มีความจงรักภักดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
คุณดูในรัฐบาลเห็นไหม
ค่ะ
ครับ
มีคนดีๆคนเก่งๆหลายคนนะที่เข้ามาทำไมเขาไม่คิดจะล้มล้างนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะบ้านเมืองเราเนี่ยมันอยู่คู่กันมามันเป็น
อ่า
ครับ
ไปไม่ได้ถ้าเกิดขาดสถาบันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
มันอยู่ไม่ได้หรอกครับ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณจริยา
ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าประเทศไทยต้องมีในหลวง
ครับ
ครับแน่นอนครับ
อ่า
ต้องมี
ต้องมี ต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
คือต้องบอกแล้วว่า
ครับผม
ค่ะ
คุณก็รัก
ค่ะ
เราทั้งสี่ท่านก็รัก
เฮ้ยเขาห้ามเขาห้าม
ต้องพูดเลยนะครับ
อ่า
ห้ามรักใช่ไหมครับอ๋อพ่อเขาคนเดียว
ห้ามห้ามห้าม
อ๋อไม่ได้และที่
ห้าม
ครับ
สำคัญคือผมก็จะบอกว่าเวลาคุณออกมาชุมนุมเนี่ยทำไมต้องชูพระบรมด้วยหรือว่าชูรูปด้วยครับ
อ่า อ่า
นั่น
คุณมาแต่ตัวไม่ได้เหรอครับผม
ครับ
อ่า
บอกอย่างเงี้ย
อ้าวนี่ไงเขาบอกแล้วว่าคือพวกเราเนี่ยเป็นกู๊ดบอยไง
ครับ
ครับ
ว่าไม่เอาสถาบันมาเกี่ยวข้อง
ใช่
ครับ
เขาขอไงเขาขอว่าอย่าเอาสถาบันมาเกี่ยวข้องเราก็ไม่ทำแต่เขานี่ทำ
ใช่แต่ตัวเขาอะ โอ้โหรูปเบลเลอร์เลยแล้วมาโชว์แล้วก็ใส่
โอ้โห เขาโหนทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เลย
ไลฟ์แสดงนะ
ครับและที่สำคัญเนี่ยพี่จิตริยาคือล่าสุดเนี่ยไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องหาคลิปมาให้
ค่ะ
อืม
คลิปที่อดีตคุณทักษิณชินวัตรโดนกล่าวหาว่าไม่จงรักภักดีต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีคลิปมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีการตัดต่อกี่ช่วงกี่ช่วงใครเป็นคนทำทั้งหมดออกมาแล้ว
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
คือพิสูจน์ออกมาแล้ว
เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
คือว่าเป็นการถูกกล่าวหาใส่ร้าย
ใช่ครับคือตัด
นะฮะ
แต่
ต่อช่วงที่พูด
แล้ว
ครับผม
พอดีครับ
คนก็เชื่อนะ
อ้าว
คนที่ฝั่งของสุเทพเนี่ยไอ้โจร
อ่า
ครับ
กบฏเนี่ย
เขาพูด
อ่า
เชื่อพูดอะไรก็เชื่อหมดแม้กระทั่ง
เลย
คือ
หน้ารามที่บอกว่ามีเขมรมา
ครับ
มันเขมรมันที่ไหนผมก็อยู่ในเหตุการณ์อยู่มันจะเป็นไปได้ยังไง
ครับ
ครับ
เราแทรกเข้าไปในม็อบเขาเนี่ยเขาพูดอย่างเดียวเลยเนี่ยคือว่าเสื้อแดงไม่เอาสถาบัน
อืม อืม
ครับ
นอกนั้นเขาไม่พูดเลยก็ยังบอกแล้วว่า
ครับ เขาเอาแต่สิ่งดีๆไอ้สิ่งที่ดีโยนให้แสดงหมด
เขาไม่พูดเลยเรื่องนโยบายของรัฐบาลของท่านทักษิณของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยดีมาก
อืม
ครับ
ดีมากเพราะว่าเขาได้รับด้วยนี่
ครับ
อืม
ลดภาษีลดขั้นแรกนะ
เนี่ย
ครับ
อืม
ทุกอย่างเขาได้รับหมด
ครับ
ครับ
แต่เรื่องสถาบันเท่านั้นที่เขาไม่ยอมเราเลย
ครับ
ครับ
อืม
แล้วเขาปลุกคนได้ทุกวันนี้เรื่องเดียวแล้วก็ยังเอ๊ะทำไมท่านทักษิณไม่ออกมาแก้ข้อกล่าวหา
อืม อืม
เขามาออก
นี้
ครับ
เขาไปฟังครับเขาไม่
ค่ะ
เขาไม่ค่อยฟังเท่าไหร่
เชื่อครับคนมันมีจิตใจเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับคนชั้นสูงอ่ะหรือ
มีอคติ
ครับ
มีอคติอยู่แล้วและอีก
มีอคติมี
ค่ะ
อย่างหนึ่งพอปลุกพักสินแล้วคนที่ไม่ชอบอยู่แล้วใช่ไหม
อคติอีโก้
ค่ะ
ก็
อ่า
คือไปพูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
โอกาสผสมลง
ค่ะ
พวกนี้คือเหมือนกับว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเขาเรียก
อืม ครับ
มี memory chip ที่ไม่ดีที่เลวร้ายกว่าคุณทักษิณเนี่ยคือ
ครับ อ่า อ่า
ครับ
คิดปุ๊บพอรู้ว่าทักษิณปุ๊บ
หน่วยประมวล
ได้เงินแล้ว
เอาเลย
หน่วยเขาเรียกหน่วยประมวลผลผิดพลาดเนี่ย
ที่บอกพี่ยาที่บอกนะ คือทำอะไรก็แล้วแต่แหละพอบอกว่าคุณทักษิณได้เงินใช้แล้ว
อ่
เอา
ว่าจะปฏิวัติยังไงจะโค่นล้มยังไงจะด่ายังไงอันนี้คือได้เงินใช้แล้ว
า อ่า อ่า
ค่ะ
ที่เราบอกล่าสุดเนี่ยที่ม็อบมาเยอะๆนะครับไม่ได้ดูอะไรเนี่ยให้กล้องจับมานิดนึงครับ
อ่า อืม ครับ อ่า
อืม
อ่า
ใช่ไหม
ซูมกล้องซูมหน่อยฮะ
ดูเลยครับ
นะฮะ
คืออยากบอกเลยครับว่า
นะ
คนที่มาเนี่ยเห็นไหมครับ
เป็นไงครับ
อืม
ไม่ใช่ใครเลยครับ
อืม
สถานีรถไฟตรัง
อืม
สถานีรถไฟนครศรีธรรมราช
อืม
ตอนนี้เนี่ยเขาโดนน้ำท่วม
ครับ
อ๋อ
เขาเลยหาคนมาได้เพราะนั้นที่นั่นเนี่ยคือปิดหมดแล้วครับ
มอ อ่าครับผม
โรงเรียนปิดสวนยางตัดไม่ได้
ครับ
ครับ
ก็เอาตรงนี้เนี่ยโดยผ่านสอบต.ไป
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็พวกพรรคพวกของประชาธิปัตย์ทั้งหมดเนี่ยเกณฑ์คนขึ้นมาทั้งหมดโดยใช้รถไฟเพราะว่ารถไฟฟรี
นะ ครับ
ของรัฐบาลนะครับ
อืม
ครับ
ขึ้นฟรีเลย
ครับ
อืม
สุดท้ายก็มาด่ารัฐบาลว่า
อืม
ล้มเหลว
ค่ะ
ครับ
บริหารจัดการล้มเหลว
ค่ะ
นี่ครับ
อืม
คนที่มาส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าคนกรุงเทพมีแค่ประมาณ
ครับ
1.1% เท่านั้น
ครับ
ครับ
คือมีศาสตราจารย์ดรเกษียณนะขออนุญาตเอ่ยนาม
ครับผม
อ่า
ครับ
เขาพูดไว้เลยว่าผู้บริหารมหาวิทยาลัยคนไหนนัดแนะชักชวนลูก
อืม
ครับ
กูไปร่วม
อ๋ออันนี้โหนี่แรง
อ๋อ
กบฏ
อัน
มาก
กับสุ
นี้แรง
ครับ
เทพนะ
อ่า
ครับ
กปปส
ครับ
อ่า
กูจะฟ้องข้อหาหมิ่นกฎหมายอาญามาตรา 116
หนึ่ง
ครับ
อ่ามาตราหนึ่ง
หนึ่งหก
คนนี้แน่นอนมาก
ครับ
คือเขาแรงนะ
ครับ
อันนี้
ครับ
เขาออกมาพูดชนิดที่แบบว่า
คือ ฝ่ายกปปสหรือม็อบของคุณสุเทพเนี่ยนะพี่น้องประชาชนครับ
ครับ
กล่าวหารัฐบาลนี้เป็นเผด็จการ แล้วคุกคามสื่อผมถามว่า วันนี้ ประชาธิปไตยภาคประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยออกได้มีโอกาสได้แสดงออกเนี่ยคุณว่า รัฐบาลเนี่ยเป็นเผด็จการตรงไหน คนทุกหมู่เหล่าเนี่ยพูดถึงในแง่ดีมุมมองนะ
อุ้ยเขาไม่ได้ว่าคุณเป็นเผด็จการ
มุมมอ งนะว่าวันนี้ประชาธิปไตยเนี่ยเบ่งบานออกมาพวกคุณเนี่ยกล้าออกมาแสดงออกไม่ว่าจะเป็นอธิการบดีมหาลัยต่างๆหรือองค์กรต่างๆหรือข้าราชการต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
กล้าที่จะออกมาแสดงออกถึงคัดค้านรัฐบาลในเรื่องต่างๆได้เนี่ยถามว่ารัฐบาลเนี่ยเผด็จการตรงไหนคุกคามสื่อตรงไหน
ครับ ครับ
นะนี่คือ ผลิตผลของการมีประชาธิปไตยในประชาชน
ครับ
นะอันนี้คือความสวยงามของประชาธิปไตย
เอาแล้วนี่รัฐบาลตอนนี้รัฐบาลรักษาการแล้วลา
นะครับ
ครับ
ออกได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ถามว่าแต่ก่อนเนี่ยพวกคุณกล้าออกมาไหม
ไม่ได้
ฮะ
รัฐประหารทหารปฏิวัติเนี่ยคุณกล้าออกมาแสดงออกแบบนี้ไหม
ครับ ฮะ
ครับ
ไม่เห็นมีใครกล้าออกมาเลย
ครับ
นะแต่วันนี้เนี่ยขณะเดียวกันคุณกล้ามาแสดงออกได้ขนาดนี้เนี่ยคัดค้านและไม่เห็นด้วยต่อสู้ที่จะล้มล้างการปกครองด้วยซะด้วยซ้ำเพราะว่าข้อหากบฏก็มีแล้ว
ครับ
ครับ
นะ
ครับ
ถามว่า
กลัวซะที่ไหนอ่ะ
รัฐบาลเนี้ยเผด็จการหรือเปล่าคุกคามสื่อจริงไหม
ครับ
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 นะฮะพี่น้องประชาชนเสพข่าว
รู้ รู้จะรู้รู้จะรู้
ไม่ถ้าเกิดเขา เผด็จการจริงๆกับป่านนี้เทพเทือกเนี่ยโดนหิ้วออกจากม็อบเรียบร้อยแล้ว
รู้จะ
ใช่
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วน่าจะทำบ้างเหมือนกันเนาะครั้งที่แล้วเขายังตีผู้คนเสื้อแดงใช่ไหม
รู้
ครับ
ไล่ยิงคือเราเอาแค่เบาๆเอาไปขังสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะได้รู้สำนึกแกคนพวกเนี้ย
อืม ค่ะ อ่ะแล้วสรุปแล้วอ่ะรัฐบาล
แล้วใคร
รักษาการลาออกได้ไหม
ไม่ได้
แม่
เราออกไม่ได้ครับมันเป็น
ไม่ได้
ถึงแม้แต่
ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญก็เขาระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วอ่ะ
คือเขาเขียนไว้แล้วอะครับคือถ้าเกิดว่าลาออกได้เนี่ย
ถ้าเราออกได้นี่แสดงว่าทำผิดรัฐธรรมนูญนะฮะ
คือต้องบอกเลยว่าก็ต้องจับทุกสถาบันอีกครับถ้าเกิดลาออกนะครับคือ
อุ้ย
เพราะว่า
ให้พระองค์ท่านเดือดร้อนอีก
อ่ะ
ใช่
ต้องพูดอย่างนี้เลยครับ
เพราะอยู่ในดุลพินิจของพระองค์ท่านแล้ว
อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าการยุบสภาเนี่ยถวายคำไปแล้ว
ครับ คือ นายกเนี่ยท่านเป็นคนเซ็นลงนามแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
ครับ
ค่ะ
ใช่
โดยพระเจ้าอยู่หัวเราเป็นคนเซ็น
ใช่ครับ
ครับ
แล้วคุณจะหาว่าเขากบฏ
อืม
อืม
ทรราชได้ยังไงที่บอกไปครับ
เขาไม่ได้ทำผิดอะไรอย่างหนึ่งเขายุบสภาเนี่ยตามกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
มันไม่ใช่เลยครับ
แล้วตอนนี้การยุบ
ถูกไหม
ครับ
สภาเนี่ยมันอยู่ในพระราชอำนาจของพระองค์ท่าน
ใช่ครับ
แล้วนายกจะไปชิงลาออกเนี่ยมันจะเป็นการมันไม่ได้มันไม่บังควรนะ
มันไม่ใช่ ครับ
ครับ
พี่น้องประชาชนต้องเข้าใจต้องฟังเหตุฟังผล
ก็ คุณต้น ก็รอสักหน่อยเนี่ยเขาเป็นแค่45 วันถึง60 วันเองรักษาการน่ะ
คืออย่างนี้ครับคือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะพยายามตั้งแต่
อ๋อ
49 เนี่ยเอาชัดๆเนี่ยนะใกล้ๆเนี่ยที่คนเราทันเนี่ยนะพยายามบอยคอตนะฮะชวนพรรคร่วม
ครับไม่ลง
ใช่ครับ
รัฐบาลเนี่ย วันนี้นะฮะ
อันนี้เอาเหมือนเดิมกันอีกครับ
มันชวนพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยบอยคอตไม่ลงเลือกตั้ง
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมตอนในปี 49
ครับ
ค่ะ
ครับ
จนเกิดเหตุการณ์ปฏิวัติ
ครับ
ครับ
นี่ก็รูปแบบเดิมนะฮะลาออกจากการเป็นสสทั้งพรรค
ครับ ครับ
ครับ
พี่น้องประชาชนนะอย่างที่ผมบอกอ่ะอย่าไปเลือกตั้งเขากลับเข้ามาเราให้อำนาจเขาไปเป็นตัวแทนแล้วเขาไม่ทำเขาออกมาต่อสู้บนท้องถนนอย่างเงี้ยอย่าไปเลือกฮะเสียงบประมาณข้อที่
ครับ
อ้าว
หนึ่งข้อที่สองเลือกคนอื่นไปเลยครับเลือกคนอื่นไปเลยเลือกพวกผมเนี่ยเดี๋ยวพวกผมจะลงเนี่ย
นี่ คุณลืม คุณลืมอะไรไปไหมคุณเป็นบิดาใครเขาเนี่ยคุณจะไปสั่งเขาเนี่ยไม่ให้ไปเลือก
เออเพราะเขา
ก็ผมเนี่ยผมแถลงการเนี่ยสุเทพเขายังแถลงการได้
โอ้ยใหญ่จังนี้
ไม่คุณต้นแต่เขาบอกว่าเขามีมวลมหาประชาชนเยอะแยะนะครับ
เขายังสั่งให้ข้าราชการ สั่งให้ข้าราชการไปรายงานตัวเขาเลย
ครับ
ผมก็สั่งได้
เดี๋ยว
เพราะเขาเป็นไรอ่ะเพราะว่าหนึ่งสสก็ไม่ได้เป็น
เดี๋ยว ถ้างั้น
ครับ
นะฮะ
รัฐมนตรีก็ไม่เป็นแต่ทำไมเขาสั่งได้
ฮะ
โอ้
ครับ
ผมก็สั่งได้นะ
เดี๋ยวงั้นเป็นอะไรนะ
อย่าและ
อะไรนะของเราเป็นสภาอะไรบ้าง
ฮะโอ้
เราตั้งแต่จะไปแข่งกับสุเทพไง
ย มีหลายสภาสภานักพัฒนาสภา
ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปตั้งแข่งกันเดี๋ยวเขาตั้งเลยฮะ
หลายสภา
จริงๆเนี่ยสภาประชาชนเนี่ยคุณรัชตะเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นมาเลยนะ
สู้
ครับ
นั่น
สภาประชาชนเนี่ย
เลยสุเทพแยกเลยละ
เขาคิดมาเลยว่ารัฐบาล ต่อไปเนี่ย
ควรจะมี
ต้องมีสภาประชาชน
สภาประชาชนแต่ว่าสภาประชาชนของผมเนี่ยหมายความว่าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับ
ฮะ
ให้
ต้องลง
พี่น้องประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการ
ครับ
ใช่
ตัดสินใจในการบริหารประเทศ
ใช่
ค่ะ
บริหารงบประมาณ
ครับ
ทีนี้คุณสุเทพเขารู้อ่ะ
ไม่ใช่ เปลี่ยนการปกครอง
แล้วคุณดูที่เขาเป็นการปกครองดีแล้วประชาชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยไหม
เขาเอาไอเดียผมไปเขา
ครับ
อ่ะคุณเลือกอ่ะสมมติว่าเขาบอกเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นไอ้สปปสเนี่ยนะแล้วคุณคิดว่าพวกเราทั่วๆไปเนี่ยคนประชาชนเนี่ยจะได้เข้าไปบริหารไหมถ้าสมมติมันเกิดเป็นจริงขึ้นมาเนี่ย
แต่ว่าเขาไม่เปลี่ยน
ไม่มีครับ
คืออันนี้
มีหนึ่งก็คือ
มันเป็นไปไม่ได้
เขา
ตึกชาญอิสระได้ก่อนคนแรก
ประ ชาธิปัตย์
CP ได้ก่อน
โอ้
ใช่ไหมครับ
ประชาธิปัตย์นะพี่น้องประชาชนประชาธิปัตย์เขากำลังจะเขียนพิมพ์เขียวประชาธิปไตยรูปแบบใหม่
ครับ ครับ
อ่ะ
ครับ
ครับ
ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกนี้
ครับ
อืม
นะที่ไม่มีการเลือกตั้งมีแต่การแต่งตั้ง
ครับ
อ๋ออาจจะพ่อพูดตัวเอง
อ๋อ
เขาจะเขียนพิมพ์เขียวประชาธิปไตยแบบใหม่
ไม่ใช่เขาบอกให้สสมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
แต่การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
เขาจะจัดตั้งเอง
น่ะ
อันนี้แหละสำคัญละ
แล้วจะมีทำไมสสไม่ต้องไม่มีแล้ว
คือที่บอกแล้วว่า
ไม่ใช่ให้มีสสที่มาจากการเลือกตั้งแต่รัฐบาลเนี่ยนะการจัด
ใช่ครับ
ละ
ตั้งรัฐบาลอันนี้แหละสำคัญ
ครับ
ครับ
จะมีตรงนี้แหละ
ครับ
นะ
ไม่แล้วที่สำคัญนะครับล่าสุดเนี่ยที่ใต้ถ้าเกิดไม่มีการยุบสภาเนี่ยประชาธิปัตย์ไม่ลาออกเนี่ย
นะ
คือต้องบอกเลยว่า
ไม่
สาธิตวงหนองเตยเนี่ยก็ส่งน้องลง
นะฮะ
ทาราวงหนองเตยเบอร์หนึ่งทำไมจะไม่รู้
ครับ ครับ
แต่ถามว่าน้องเขากับพี่เขาขัดกันเองเพราะน้องบอกว่าไปยุบสภาทำไมจะลงเลือกตั้งแล้วสมัครแล้วเสียเงินแล้ว
ได้
อ่าฮะ
คุณกลับไปคุยที่บ้านคุณให้ดีก่อนว่ายังไงดีไม่ดีน้องอาจจะต้องมา
อ๋อ
ครับ
ลงเพื่อไทยก็ไม่รู้สมัยหน้า
คือประธานโทษพี่น้องครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็เนี่ยฮะอย่างที่คุณสิทธิโชคบอกสภาผัวสภาเมียคัดค้านกัน
ครับ ครับ
เสร็จแล้วไอ้นามสกุลพวกเนี้ย
ครับ
ก็มาเป็นประธานโทษ
ครับ
ไอ้จุลิศเนี่ย
ชูริส
อย่าเพิ่งเป็นสสได้ไหม
ครับ
รอให้จุลินตายขาก่อนได้ไหมแล้วมึงค่อยมาสมัครส
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ส
ครับ
พี่ของอีฉันน่ะเพิ่งได้เป็นสสเมื่อไม่กี่วันเอง
ไอ้เวชชาชีวะเนี่ยรอให้สุรนันท์ตายห่าก่อนได้ไหม
ตายแล้ว อ๋อ
แล้วอภิสิทธิ์ค่อยมาลงเล่นการเมือง
อ๋อ
ใช่ใช่
เนี่ย คืออ้าปากก็เห็นลิ้นไก่กันนะ
ครับ
ฮะ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
ครับ
คุณจะพูดทำไมสภาผัวสภาเมียนามสกุลเดียวกันทั้งสภาไม่ว่าจะเป็นสสหรือสว ก็มาลงเล่นกันอยู่
เป็นเหมือนกันหมดใช่ถูก
เออ
นะฮะแต่ก็คัดค้านทำไมผมบอกไอ้นามสกุลพวกเนี้ยรอให้ใครตายสักคนหนึ่งก่อนแล้วไอ้นามสกุลพวกนี้ค่อยมาเล่นได้ไหมไอ้ปุณกันนี่ก็เหมือนกัน
ต้องครับ ครับ ครับ
นะ
พี่ก็นะ
ทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยคือนี่เราพูดอย่างเป็นกลาง
รอยมุดได้
ใช่ใช่
เออ
จริงไหม เราพูดอย่างเป็นกลางฮะนามสกุลนี้ก็พรรคเพื่อไทยก็มี
อ่า
แต่ผมบอกให้มันตายไปคนหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาเล่นจะได้ไม่ต้องเรียกว่าสภาผัวสภาเมียไง
อ๋อรอให้ไอ้ภัคเดชวันวงมันมาก่อน
โอ้ยพูดอย่างนี้โอ้ยไม่ได้ครับเพราะว่าของผมนี่มันออกไปในแนว
พาดพิง
อันนี้ได้เลยนี่ผมว่า
มาพาดพิงผมนะเนี่ย
อย่างเงี้ยได้เลยผมว่า
เพราะว่าการที่ของผมเนี่ยเราพูดถึงเรื่องจริงใช่ไหมครับ
อ่ะ
ครับ
อ๋อแม่
เวลาก็ใกล้โอ้โหพาดพิงถึงผมนี่เวลาหมด
ไม่เดี๋ยว
โอ้โหไม่ได้ความยุติธรรมเลย
พี่น้องครับเดี๋ยวไปติดตามชมนะวันรายการของ วันพรุ่งนี้เพราะไม่มีมุม
อ่ะ
เขาก็อยู่
นะ เดี๋ยวจะบันทึกเทป
วันนี้รายการ111องศาก็หมดเวลานะ
ครับผม
ครับ
ครับ
แหมกำลังติดเครื่องเลย
ตายแล้วมาพักเดช
วันนี้เราทั้ง4คนนะคะดิฉันจริยาเกศสุวรรณค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับผมรัชตะพันแสนครับ
ครับ
ผมสิทธิโชคผลส่งครับ
ครับผมพักเดชวันวงศ์ครับ
ครับ
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลืมให้ดูรูปไอ้